ใส่คอนแทคเลนส์หลังทำ ReLEx SMILE ได้หรือเปล่า สบายมากค่ะ หลังทำ ReLEx SMILE เมื่อไหร่จะใส่คอนแทคเลนส์ได้ อันนี้เป็นคำถามยอดฮิตของวัยรุ่นอย่างเรา ที่จะต้องใช้คอนแทคเลนส์เพิ่มความสวยงามในบางเวลา จริงๆอ่ะหมอแอบแซวพวกเรานะว่าทำตามมาแล้วยังจะมาใส่คอนแทคเลนส์อีกเหรอแต่แน่นอนค่ะบางทีเพื่อความสวยนะคะ เราจะแนะนำให้ใส่คอนแทคเลนส์หลังทำ ReLEx SMILE ได้หลังทำประมาณ 1 เดือนนะคะ และในการนี้เราจะต้องใช้อย่างเคร่งครัดด้วย เพราะว่าการใช้คอนแทคเลนส์ที่ดีก็คือ 1 ใช้คอนแทคเลนส์ที่เป็นแบรนด์ที่ได้มาตรฐาน มีความสะอาด ไม่ใส่นอน และไม่ใส่นานจนเกินไปที่จะทำให้เกิดอันตรายในการติดเชื้อที่น่ากลัวมากๆ ที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ เรารู้ว่าหลังทำสมายเราใส่เพียงเวลาสั้น ก็จงให้มันสั้นนะ อย่าไปแบบใส่จนยาวจนเกินไปนะคะ และนี่ก็คือ Tip and Tricks ในการใส่คอนแทคเลนส์หลังทำ ReLEx SMILE มีอีกเรื่องหนึ่งหลังจากการรักษาสายตาเนี่ยกระจกตาของเราจะแบนลง พอแบนลงแล้วเนี่ยบางครั้งถ้าแบนลงมากจนเกินไปในคนสายตาสั้นเยอะ การใส่คอนแทคเลนส์อาจจะเกาะได้ไม่ดีเท่าก่อนทำซึ่งหมอตุลก็ว่าดีเพราะอะไร เพราะว่าพวกเราจะได้ไม่ใส่กันนานไงล่ะคะ หากคุณอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับการรักษาสายตาหลังทำสมายทำอะไรได้บ้าง เราติดต่อมาที่เพจนี้ได้เลยค่ะ ดร.ตุลยา Community เสิร์ฟความรู้เกี่ยวกับการรักษาสายตาให้กับคุณพร้อมเสมอค่ะ